ตับอักเสบ E ไม่ใช่โรคใหม่แต่เป็นโรคที่มีอยู่นานแล้วและมีผู้ป่วยหลายรายในประเทศไทยซึ่งมีประวัติการทานอาหารที่เป็นตัวเป็นเหตุให้ติดเชื้อไวรัสอาหารเหล่านี้เป็นผลิตภัณฑ์ของหมูไม่สุกเช่นหมูกระทะซึ่งเป็นอาหารที่นิยมของคนไทยมากๆหมอยงนายแพทย์ Yong Poovorawan หัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิกจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้เผยข้อมูลและคำแนะนำเพื่อเตือนเกี่ยวกับโรคตับอักเสบ E ซึ่งเป็นโรคที่ไม่มียารักษาและมีอาการเฉียบพลันอาการเหมือนกับไวรัสตับอักเสบตัวอื่นๆเช่น A B และ C ซึ่งมีอาการแค่คลื่นไส้อาเจียนปวดท้องอ่อนเพลียท้องเสียและมีตัวเหลืองตาเหลืองเอนไซม์ตับสูง โรคตับอักเสบ E ในประเทศไทยมีอัตราการเสียชีวิตต่ำซึ่งเป็นเหตุผลหลักๆที่ทำให้มีความเข้าใจผิดว่าโรคนี้ไม่ค่อยเป็นจริงๆหรือไม่ได้เป็นอันตรายมาก แต่ในความเป็นจริงการติดเชื้อไวรัสตับอักเสบ E สามารถเกิดขึ้นได้จากการรับประทานอาหารที่ปนเปื้อนเชื้อไวรัสซึ่งหมูกระทะเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนซึ่งเป็นอาหารที่มีความเสี่ยงสูงในการติดเชื้อเนื่องจากเนื้อหมูไม่ได้มาจากหมูตัวเดียวแต่จะมาจากหมูเป็นจำนวนมากหลายตัวผสมกันหรือปนเปื้อนกันทำให้มีโอกาสเสี่ยงสูงมากกว่าการกินจากหมูตัวเดียวและกินอาหารที่สุกสะอาด การติดเชื้อไวรัสตับอักเสบ E ยังสามารถเกิดขึ้นได้จากการรับเลือดหรือผลิตภัณฑ์ของเลือดจากผู้บริจาคที่มีเชื้อแบบไม่มีอาการซึ่งเป็นเหตุผลที่ทำให้โรคนี้สามารถระบาดได้อย่างเงียบๆและไม่มีการระบาดหมู่มากในประเทศไทย โรคตับอักเสบ E ไม่มียารักษาแต่อย่างใดแต่การวินิจฉัยเร็วก็จะช่วยให้ไม่จำเป็นต้องให้ยามากมายหรือยาปฏิชีวนะหลายอย่างที่มีผลข้างเคียงการรักษาจึงเฉพาะอยู่ที่การรักษาตามอาการเพียงแต่ในรายที่รุนแรงการให้ยาต้านไวรัสจึงอยู่ในดุลพินิจของแพทย์เพราะยาก็มีอาการข้างเคียงและจะให้ในคนที่มีภูมิต้านทานต่ำเท่านั้น โรคตับอักเสบ E ในประเทศไทยมีอัตราการเสียชีวิตต่ำมากๆซึ่งส่วนใหญ่ที่รุนแรงและเสียชีวิตจะเป็นผู้ที่มีภูมิต้านทานต่ำกินยากดภูมิต้านทานหรือโรคเรื้อรังที่ทำให้มีภูมิต้านทานลดลง เพื่อความปลอดภัยและเพื่อความเป็นอยู่ของตัวเองและครอบครัวการเข้าใจถึงโรคตับอักเสบ E และวิธีการป้องกันเป็นสิ่งสำคัญการรับรู้ข้อมูลและเตือนเตียงกันเพื่อป้องกันการติดเชื้อเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่าลืมเตือนเพื่อนๆและครอบครัวเพื่อให้เข้าใจถึงความเสี่ยงและวิธีการป้องกันเช่นกัน เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับโรคตับอักเสบ E และวิธีการป้องกันมีความคิดเห็นอย่างไรกับการเตือนเตียงกันเพื่อป้องกันโรคมีความคิดเห็นอย่างไรกับการรักษาโรคตับอักเสบ E มีความคิดเห็นอย่างไรกับการรักษาตามอาการและการให้ยาต้านไวรัสมีความคิดเห็นอย่างไรกับการป้องกันโรคตับอักเสบ E ในประเทศไทย มีความคิดเห็นอย่างไรกับการเตือนเตียงกันเพื่อป้องกันโรคตับอักเสบ E มีความคิดเห็นอย่างไรกับการเตือนเตียงกันเพื่อป้องกันการติดเชื้อไวรัสตับอักเสบ E มีความคิดเห็นอย่างไรกับการเตือนเตียงกันเพื่อป้องกันการติดเชื้อไวรัสตับอักเสบ E ในประเทศไทยมีความคิดเห็นอย่างไรกับการเตือนเตียงกันเพื่อป้องกันการติดเชื้อไวรัสตับอักเสบ E ในประเทศไทย มีความคิดเห็นอย่างไรกับการเตือนเตียงกันเพื่อป้องกันการติดเชื้อไวรัสตับอักเสบ E ในประเทศไทย มีความคิดเห็นอย่างไรกับการเตือนเตียงกันเพื่อป้องกันการติดเชื้อไวรัสตับอักเสบ E ในประเทศไทย มีความคิดเห็นอย่างไรกับการเตือนเตียงกันเพื่อป้องกันการติดเชื้อไวรัสตับอักเสบ E ในประเทศไทย มีความคิดเห็นอย่างไรกับการเตือนเตียงกันเพื่อป้องกันการติดเชื้อไวรัสตับอักเสบ E ในประเทศไทยมีความคิดเห็นอย่างไร กับการเตือนเตียงกันเพื่อป้องกันการติดเชื้อไวรัสตับอักเสบ E ในประเทศไทย มีความคิดเห็นอย่างไรกับการเตือนเตียงกันเพื่อป้องกันการติดเชื้อไวรัสตับอักเสบ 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 E ในประเทศไทย มีความคิดเห็นอย่างไร กับการเตือนเตียงกันเพื่อป้องกันการติดเชื้อไวรัสตับอักเสบ E ในประเทศไทย มีความคิดเห็นอย่างไรกับการเตือนเตียงกันเพื่อป้องกัน